กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ช่วงนี้นะคะ มากันที่ข่าวนี้กันเลยแล้วกันนะคะ พี่ลูกหมีนะคะจะมาเป็นคณะกรรมการในการคัดเลือกนะคะ รอบนะคะ รอบ 16 คนสุดท้าย Miss Earth ด้วยนั่งติดกับพี่เต๋าเลยนะคะ ก็โดนคำถามไปหลายเรื่องด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนในงาน Miss Earth เนี่ยนักข่าวก็ได้ดึงพี่ลูกหมีเนี่ยนะคะไปสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับกรณีของเงิน 2 ล้านเนาะที่มีการยืมกันมีสัญญาเรียบร้อยนะคะเขาบอกว่า ลั่นชัดนะคะไม่ลดตัวลงกราบเท้าลูกหนี้นะคะ เพราะว่ามันมีกระแสข่าวมาบอกว่าทางนั้นเขาบอกว่าให้กราบเท้า แต่พี่ลูกหมีบอกฉันไม่กราบนะคะ ไม่จบไม่สิ้นสักทีหนึ่งกับมหากาพย์นะคะหนี้2 ล้านสำหรับเจ้าหนี้อย่างลูกหมีรัศมีนะคะ ซึ่งนะคะก็มีลูกหนี้ชื่อเป็นก็คือคุณปูมัณฑนานะคะ แล้วก็ซึ่งก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทางทนายของฝั่งลูกหมีก็ได้ออกมาจุดประเด็นว่าลูกหนี้พูดทำนองว่าต้องให้เจ้าหนี้กราบเท้าต่อหน้าสื่อก่อนถึงจะยอมชดใช้หนี้นะคะ ซึ่งลูกหมีก็ได้เข้าไปคอมเมนต์นะคะแบบแซ่บๆด้วยล่าสุดว่า อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดให้ฟังด้วยเช่นเดียวกันในงานคัดเลือกนะคะ 16 คนสุดท้าย Miss Earth Thailand เดี๋ยวเราไปฟังคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าจะให้ลูกหมีไปกราบเนี่ย พี่ๆคิดยังไงคะถ้าเป็นพี่ๆถ้าเป็นประชาชนพี่ๆประชาชนพี่น้องประชาชนพี่น้องจะไปกราบขอโทษลูกหนี้หรือเปล่าสำหรับลูกหมีคิดว่า ลูกหมีก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วก็ไม่แลกกับสิ่งที่ต้องทำกับคนประเภทนี้ค่ะก็คงไม่แลกอะค่ะเราก็คงอยู่เฉยๆของเราแล้วก็เราก็เป็นเจ้าหนี้ของเราต่อไป คดีที่สองก็คือคิดดอกเบี้ยเกินอัตราตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งทางร้อยเวรก็โทรมาบอกในวันที่15ตอนหัวค่ำอะค่ะ พอทราบข่าวแล้วก็ตกใจค่ะว่า ดิฉันเป็นเจ้าหนี้คนแรกในโลกที่โดนลูกหนี้ฟ้อง <laughs> ฟ้องกลับค่ะ เราก็อึ้งมากค่ะว่ามีคนแบบนี้มีวิธีคิดแบบนี้เพราะลูกหมีพูดเสมอว่า วิธีคิดของเขาคือทัศนคติของการเป็นลูกหนี้ที่แย่มาก
นะคะก็ เป็นเรื่องเป็นราวเนาะเป็นมหากาพย์แล้วก็ต้องต่อสู้กันในชั้นศาลอย่างแน่นอนนะคะ ทางฝ่ายนั้นเขาก็เตรียมทนายสู้เนาะทางฝ่ายพี่ลูกหมีก็มีทนายดังอะทนายดังเนาะ ทนายเดชาก็เป็นทนายดังทนายฝั่งลูกหมีเอ้ยไม่ใช่ฝั่งพี่ปูหรือทนายฝั่งปูสิพี่ปูไม่ได้รุ่นเดียวกันทนายฝั่งปูเนี่ยก็เป็นทนายดังด้วยเช่นเดียวกันนะทนายประมาณอาจารย์ประมาณนะคะสมัยก่อนใครๆก็รู้จักอาจารย์ประมาณหมดนะคะแต่ลูกสาวก็สวยนะลัน ลูกสาวสวยมากเป็นทนายด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวจะจบลงยังไงแต่ดูท่าทางแล้วน่าจะจบที่ศาลนะ น่าจะจบที่ศาลนะคะ อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมนะคะแถมท้ายใช่ไหมลัน กุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์เนาะเข้าเยี่ยมเอกสายเต๊าะนะคะแจงดราม่าคบเพื่อนไม่ดีนะคะงงกันทั้งโซเชียลเมื่อจู่ๆกุ้งพลอยหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้หอบข้าวห่ออะไรนะข้าวหอบข้าวหอบน้ำไปเยี่ยมเอกสายเต๊าะถึงสน.ดอนเมืองอันนี้จากสน.ทองหล่อเนาะมาสน.ดอนเมืองไกลกันคนละที่กันเลยนะคะหลังถูกจับนอนคุกเพราะมีวีรกรรมยาวแบบสุดทนนะคะโดยล่าสุดกุ้งพลอยก็ได้ลงคลิปนะคะขณะที่เจ้าตัวไปเยี่ยมนะคะ เอกสายเต๊าะนะคะลงใน TikTok นะคะทำหน้าที่เพื่อนพร้อมวอนสังคมให้โอกาสเดี๋ยวเราไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ในกรณีของเอกเต๊าะนะคะ วันนี้กุ้งพลอยก็ได้มาเยี่ยมเขานะคะ ที่สอนอดอนเมืองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในกรณีที่ถูกพาดพิงว่าเฮ้ยทำไมมาคบคนไม่ดีคนเลวมีเพื่อนเลวเพื่อนชั่ว เพื่อนนิสัยไม่ดีคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกุ้งพลอยก็ขอตอบตรงนี้เลยว่านะคะ ในการทำงานของเรานะคะ หรือในการเป็นเพื่อนของเรา เพราะฉะนั้นกุ้งพลอยก็เคยล้ม เคยพลาดเคยผิดมาเหมือนกัน แล้วเมื่อตอนที่กุ้งพลอยล้มเนี่ยเคยผิดพลาดก็ยังมีคนให้โอกาสกุ้งพลอยเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกุ้งพลอยก็เชื่อว่าคนล้มคนพลาดก็ลุกขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเขาออกมาเนี่ยเขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขตัวเองยังไง แต่กุ้งพลอยเชื่อว่าเขาสามารถจะทำได้นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยอยู่ที่สังคมแล้วค่ะ สังคมจะตัดสินยังไง จะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาส แต่กุ้งพลอยเชื่อเสมอว่าคนล้มเนี่ยอย่าข้าม แล้วล้มแล้วเนี่ยถ้าอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไข มันสามารถปรับตัวเองให้ดีขึ้นได้ในทุกๆวัน
อ่ะ สงสัยว่าน้องกุ้งพลอยเดินไปไหน ฮะ เดินไกลมากเข้าไปในป่าแล้วก็เดินออกมาข้างนอก อ่ะก็เป็นข้อคิดนะคะเขาบอกว่าแต่งานนี้เจ้าตัวก็ถูกทัวร์ใช่ไหมกระหน่ำนะคะมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ประเด็นดังกล่าวอาทิเช่นกุ้งพลอยหาแสงนะคะ ถ้างานคุณกุ้งพลอยต้อนรับเขาไปอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะย้ายบ้านไปอยู่กับใกล้ๆกันเลยค่ะคุณกุ้งพลอยอันนี้คอมเมนต์ จากคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะคะไม่ใช่ดิฉันนะคะ ก็เยอะแยะมากมายนะคะถ้าอยากให้โอกาสคนค่ะทางหมู่บ้านค่ะจะได้ดีใจอ๋อให้กุ้งพลอยรับไปดูแล ค่ะฉันก็ไม่ได้ตามเรื่องเอกสายต๊อเพราะฉันยุ่งกับมิสเอิร์ธแต่เธอ เขาเห็นกันจอมพลังเข้าไปด้วยใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องนะคะ เบลล่าลานีจับมือกรวดน้ำเหรอกับใครในวันเข้าพรรษาเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ